VOA News.
สวัสดีครับ รายการข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้เช้าวันอังคารที่ 21 มิถุนายน 2565 ตามเวลาในประเทศไทย อยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
และดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ
ครับเราสองคนมีประเด็นข่าวน่าสนใจหลายประเด็นมานำเสนอครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครนคาดว่ารัสเซียจะโจมตีหนักขึ้นก่อนที่ EU จะโหวตสถานภาพการเป็นสมัครเข้าเป็นสมาชิก EU ของยูเครน และนักข่าวรัสเซียนำรางวัลโนเบลสันติภาพออกประมูลเพื่อช่วยเหลือเด็กยูเครน และวันนี้เป็นวันผู้ลี้ภัยโลกและ VOA มีรายงานเกี่ยวกับประสบการณ์การตั้งถิ่นฐานในสหรัฐของผู้ลี้ภัยชาวอัฟกันมานำเสนอครับ ในส่วนของการเมืองระหว่างประเทศโคลอมเบียได้ผู้นำเป็นนักการเมืองฝ่ายซ้ายครั้งแรกขณะที่รัฐบาลอิสราเอลประกาศยุบสภาและเตรียมจัดตั้งการเลือกตั้งครั้งใหม่ ส่วนที่ญี่ปุ่นศาลมีคำสั่งระบุว่าการสั่งห้ามการสมรสของคนเพศเดียวกันนั้นไม่ละเมิดรัฐธรรมนูญ และ IMF เริ่มการเจรจาแผนเงินกู้กับรัฐบาลศรีลังกาแล้ว ในส่วนของเสริมข่าววันนี้ครับ สื่อนอกตีข่าว สวนป่าเบญจกิติพื้นที่สีเขียวที่คนไทยใฝ่หาและส่งท้ายไม้สังเคราะห์จากขยะพลาสติกกลายมาเป็นวิธีลดมลพิษในแอฟริกาแล้ว ทั้งหมดนี้และหลายประเด็นในรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA กรุงวอชิงตันครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกในวันนี้ครับ ประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้กล่าวว่ารัสเซียน่าจะยกระดับการโจมตียูเครนในสัปดาห์นี้ ขณะที่ผู้นำยุโรปพิจารณาว่าจะสนับสนุนแผนให้สถานะยูเครนเป็นประเทศที่มีโอกาสเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปหรือไม่ครับ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้กล่าวในแถลงการณ์ประจำช่วงค่ำวันอาทิตย์ว่าเรากำลังเตรียมตัวเราพร้อมและเรากำลังเตือนไปยังประเทศหุ้นส่วนด้วย คณะกรรมาธิการยุโรปเสนอคำแนะนำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับว่ายูเครนควรได้รับสถานะเป็นประเทศที่จะถูกพิจารณาเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรปหรือ EU ปัจจุบันประเทศสมาชิก EU 27 ประเทศจะหารือกันครับก่อนลงมติในวันพฤหัสบดีและศุกร์นี้ต่อคำแนะนำของคณะกรรมาธิการดังกล่าวและถ้ายูเครนได้รับอนุมัติให้เดินหน้าเรื่องสถานะดังกล่าวกระบวนการเข้าร่วมสหภาพยุโรปอย่างเต็มตัวจะใช้เวลาหลายปีครับ ผู้นำยูเครนยังกล่าวด้วยว่าการต่อสู้ที่รุนแรงยังคงเกิดขึ้นในแคว้นดอนบาสซึ่งอยู่ทางตะวันออกของยูเครนและเป็นสมรภูมิที่รัสเซียมุ่งใช้ทรัพยากรในการต่อสู้เวลานี้ครับคุณนิติการ
ค่ะในเวลาเดียวกันนะคะ ทางรัฐมนตรีคลังสหรัฐและแคนาดาก็เตรียมตัวที่จะหารือกันในวันจันทร์ที่นครโตรอนโตของแคนาดานะคะ เกี่ยวกับการเพิ่มมาตรการกดดันเศรษฐกิจกับทางรัสเซียค่ะ โดยประเด็นที่จะหารือนั้นรวมถึงแนวทางบรรเทาผลกระทบจากราคาพลังงานที่เพิ่มขึ้น หลังจากเกิดสงครามในยูเครนนะคะ โดยผู้นำฝ่ายตะวันตกอย่างนายกรัฐมนตรีอังกฤษบอริสจอนสันซึ่งเดินทางไปที่กรุงเคียฟของยูเครนในวันศุกร์และทางเลขาธิการนาโต้นะคะเยนสโตเลนเบิร์กก็ยังคงแสดงการสนับสนุนยูเครนอยู่ โดยผู้นำอังกฤษเสนอให้มีการฝึกทหารยูเครนค่ะและยังเตือนว่านานาชาตินั้นไม่ควรรู้สึกหมดแรงเรื่องยูเครนขณะที่สงครามกำลังดำเนินเข้าสู่เดือนที่ 4 ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะคะ โดยนักวิเคราะห์แห่งหน่วยงานคลังสมองที่กรุงวอชิงตัน Institute for the Study of War ระบุว่ารัสเซียอาจจะสามารถยึดเซเวโรโดเนสในยูเครนในอีกไม่กี่สัปดาห์จากนี้นะคะแต่นั่นหมายความว่า รัสเซียจะต้องระดมกำลังทหารเกือบทั้งหมดที่ในความขัดแย้งนี้มาใช้ในพื้นที่ขนาดเล็กนะคะไปต่อกันที่นักข่าวชาวรัสเซียค่ะคุณนพรัตน์ดิมิทรีมูราตอฟ
ครับ อืม
นำเหรียญรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพของเขาออกมาประมูลค่ะเพื่อที่จะนำเงินนี้มาระดมทุนช่วยเด็กๆในยูเครนผ่านองค์การยูนิเซฟโดยบอกว่าจะทราบผลว่าจะได้เงินมูลค่าเท่าใดในคืนวันจันทร์ตามเวลาสหรัฐด้วยนะคะโดยสำนักข่าว
อืม
AP ค่ะรายงานว่ามูราตอฟนั้นได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเขาต้องการนำเงินไปช่วยเหลือเด็กยูเครนที่ต้องพลัดพรากจากที่อยู่เดิมเนื่องจากสงครามที่เกิดขึ้นโดยนักข่าวผู้นี้นะคะช่วยก่อตั้งสื่ออิสระของรัสเซียโนวายากาเซตานะคะและยังดำรงตำแหน่งหัวหน้ากองบรรณาธิการในตอนที่สื่อดังกล่าวต้องปิดตัวลงไปเมื่อเดือนมีนาคมด้วย
อืม
สื่อดังกล่าวปิดลงท่ามกลางการปราบปรามสื่อและผู้วิจารณ์รัฐบาลเครมลินค่ะหลังจากที่รัสเซียนั้นบุกยูเครนเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะคุณนพรัตน์
อืม ครับก่อนหน้านี้นะครับมูราตอฟประกาศว่าได้บริจาคเงินสดเป็นมูลค่า 500,000 ดอลลาร์ให้กับกิจกรรมการกุศลต่างๆโดยบอกว่าเขาต้องการให้โอกาสเด็กผู้อพยพได้มีอนาคตครับและระบุด้วยว่าเราต้องการคืนอนาคตของเด็กๆให้พวกเขาอีกครั้งหนึ่ง มูราตอฟยังให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว AP ด้วยครับว่าตนกังวลต่อสันติภาพสวัสดิภาพของเด็กที่สูญเสียผู้ปกครองจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้น นักข่าวชาวรัสเซียผู้นี้กล่าวว่าเป็นสิ่งสำคัญครับที่การลงโทษรัสเซียโดยนานาชาติจะต้องไม่ไปขัดขวางงานมนุษยธรรมในการเข้าถึงผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเช่นเครื่องมือแพทย์และสิ่งจำเป็นต่อผู้ป่วยและผู้ที่ต้องปลูกถ่ายอวัยวะ การประมูลเหรียญรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพของมูราตอฟครั้งนี้มีบริษัท Heritage Auctions เป็นผู้บริหารจัดการครับโดยมูราตอฟได้รางวัลร่วมกับนักข่าวฟิลิปปินส์มาเรียเรซาและทั้งคู่ต่างได้เหรียญรางวัลคนละเหรียญในฐานะนักต่อสู้เพื่อเสรีภาพสื่อในประเทศของตนครับ และอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับเนื่องจากในวันนี้เป็นวันผู้ลี้ภัยโลกวันที่ 20 มิถุนายนของทุกปีนะครับสำนักข่าว VOA ได้สัมภาษณ์นักบัญชีชาวอาฟกันที่เคยทำงานร่วมกับสหรัฐเกี่ยวกับประสบการณ์การหนีเอาตัวรอดของเขาและครอบครัวจากกลุ่มตาลิบันที่เข้ายึดประเทศบ้านเกิดเมื่อปีที่ผ่านมาจนถึงการสร้างชีวิตใหม่ที่เมืองซานดิเอโกรัฐแคลิฟอร์เนียครับคุณจนินทร์ ภักดีธรรมมีรายละเอียดเพิ่มเติมจากผู้สื่อข่าวเจเนียดูรสมานำเสนอครับ
ย้อนกลับไปในอดีตเมื่อปีที่ผ่านมา อบูบักเกอร์ซามูนไม่ได้มีการวางแผนที่จะเดินทางออกจากอัฟกานิสถาน ประเทศบ้านเกิดของเขาเลย ซ้ำในช่วงเวลานั้นเขายังเปี่ยมไปด้วยความหวังว่าจะเกิดการจัดตั้งรัฐบาลผสม หลังจากที่กองทัพสหรัฐถอนกำลังพลออกจากประเทศไปแล้ว
Everybody had hopes that things are going to get better. There's going to be peace, treaty, and
ซามูนบอกกับ VOA ว่าในเวลานั้นตัวเขาและทุกคนในอัฟกานิสถานยังมีความหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น และว่าจะมีการลงนามสนธิสัญญาสันติภาพ ขณะที่รัฐบาลอัฟกันในเวลานั้นและกลุ่มผู้นำตาลีบันจะตกลงกันได้ โดยที่ทุกอย่างน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆแต่ในความเป็นจริงสถานการณ์กลับแย่ลง หลังกลุ่มตาลิบันเข้าเดินหน้ายึดกรุงคาบู ซึ่งเป็นเมืองหลวงของอัฟกานิสถานได้สำเร็จในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาทำให้ซามูนซึ่งมีอาชีพเป็นนักบัญชี และเคยร่วมงานกับรัฐบาลสหรัฐมาก่อน กลัวว่าครอบครัวของเขาอาจจะตกอยู่ในอันตรายได้แต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของซามูน เพราะเขาภรรยาและลูกอีก 3 คน เป็นผู้อพยพจำนวนไม่กี่คนที่ได้รับการอนุมัติวีซ่าผู้ลี้ภัยเข้าสหรัฐได้อย่างรวดเร็วในเวลานั้น ครอบครัวของเขาจึงเร่งเดินทางขึ้นเครื่องบินอพยพเที่ยวพิเศษมายังสหรัฐค่ะ ในช่วงแรกซามูนใช้เวลา 45 วันในค่ายผู้ลี้ภัยในรัฐเท็กซัส จากนั้นเขาจึงออกเดินทางไปพบญาติๆของเขาที่เมืองซานดิเอโกรัฐแคลิฟอร์เนียได้ค่ะสำหรับเรื่องงานนั้นซามูนยังคงรับตำแหน่งให้คำปรึกษาและบริการผ่านบริษัทในอัฟกานิสถานอยู่ แต่รูปแบบการทำงานเปลี่ยนไปเป็นแบบระยะไกลแทนหรือ Remote Work
Because our offices start at 8 a.m. in the morning in Afghanistan, that's 7:30.
เขาอธิบายว่าปกติสำนักงานที่อัฟกานิสถานนั้นเริ่มงานตั้งแต่ 8 โมงเช้าตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งก็ประมาณ 1 ทุ่มครึ่งหรือ 2 ทุ่มครึ่งตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐที่เมืองซานดิเอโก โดยขึ้นอยู่กับเวลาออมแสงหรือ Daylight Saving ซึ่งหมายความว่าตัวเขาจะทำงานในช่วงเวลากลางคืน และจะพักผ่อนในช่วงเวลากลางวันเป็นหลัก นอกจากนี้ซามูลเล่าว่าเมืองซานดิเอโกนั้นมีชุมชนมุสลิมขนาดใหญ่ที่ต้อนรับและให้ความช่วยเหลือเขากับครอบครัว ปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่ในสหรัฐด้วยและปัจจุบันซามูลรับหน้าที่เป็นอาสาสมัครเพื่อช่วยเหลือผู้ลี้ภัยคนอื่นเช่นกันค่ะ VOA ได้พูดคุยกับซากิบนาวาบิบผู้นำศาสนาในชุมชนมุสลิมที่ซามูลอาศัยอยู่
I encourage them to be patient also, and I encourage them that in this country.
นาวาบิบซึ่งเป็นอิหม่ามที่มัสยิดดารุลูลูมในชุมชนเมืองซานดิเอโกกล่าวว่าตัวเขาพยายามบอกให้ผู้ลี้ภัยอดทนและแสดงให้พวกเขาเห็นว่าในประเทศนี้ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้หลายอย่างหากมีความอดทนและในขณะเดียวกันควรที่จะทำตามจุดมุ่งหมายของตนเองเพื่อที่จะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศนี้ด้วยสำหรับจุดมุ่งหมายของซามูลนั้นคือการให้ลูกๆของเขามีความใฝ่ฝันแบบอเมริกันแต่ทั้งนี้ซามูลไม่อยากให้เด็กๆเหล่านี้ลืมภูมิลำเนาและความเป็นอัฟกันของพวกเขาด้วย
I do want them to become Americans, but I also do want them to be at the same time Afghans.
สมูนกล่าวว่าผมอยากให้ลูกๆเป็นชาวอเมริกัน แต่ในขณะเดียวกัน ผมก็อยากให้พวกเขาเป็นชาวอัฟกันด้วย ผมอยากให้พวกเขาพูดได้มากกว่าภาษาเดียว 3 ภาษาเลยยิ่งดี คือภาษาประจำชาติของผม ซึ่งก็คือภาษาพาทานและภาษาดารี และอีกภาษาหนึ่งก็คือภาษาอังกฤษ ผมอยากให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นพร้อมๆกัน และผมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายนี้ปัจจุบันซามูลกำลังพยายามสอบใบรับรองการเป็นนักบัญชีในสหรัฐ และหวังว่าจะเปิดบริษัทของตนเองในอเมริกา เหมือนกับที่เขาเคยเปิดในอัฟกานิสถานนั่นเองค่ะ จนินภักดีธรรม VOA ภาคภาษาไทยรายงาน
ขอบคุณครับคุณจนินมาดูประเด็นข่าวอื่นที่น่าสนใจในวันนี้กันครับ ประเทศโคลอมเบียจะมีประธานาธิบดีเป็นนักการเมืองฝ่ายซ้ายคนแรกในประวัติศาสตร์ครับ หลังจากที่กุสตาโว เปโตรเฉือนชนะนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในการเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ครับสำนักข่าว AP รายงานว่าชัยชนะของเปโตรผู้ซึ่งเคยเป็นสมาชิกกลุ่มที่ต้องการล้มล้างรัฐบาลแสดงให้เห็นถึงกระแสต่อต้านการเมืองแบบเดิมๆของโคลอมเบียครับโดยครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วที่เปโตรลงเลือกตั้งประธานาธิบดีโดยในผลการลงคะแนนล่าสุดแสดงให้เห็นว่าเขาได้คะแนน 50.48% ซึ่งมากกว่าคู่แข่งซึ่งคือโรโดโฟ เฮอร์นันเดสนักธุรกิจที่อยู่นอกวงการการเมืองซึ่งได้คะแนน 47.26% นะครับ
ค่ะการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะมีขึ้นในช่วงที่ชาวโคลอมเบียต้องเผชิญกับปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมนะคะทั้งประเด็นเรื่องเงินเฟ้อแล้วก็การใช้ความรุนแรงด้วยโดย AP รายงานว่าปัจจัยเหล่านี้ค่ะทำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งปฏิเสธแนวทางการเมืองสายกลางและการเมืองที่ค่อนข้างไปทางอนุรักษ์นิยมที่บริหารประเทศมายาวนาน กุสตาโว เปโตรนั้นเคยอยู่ในกลุ่มกบฏภายใต้การขับเคลื่อน M19 ที่ปัจจุบันสลายตัวไปแล้วนะคะเขาเคยถูกจำคุกจากการเกี่ยวข้องกับกลุ่มดังกล่าวแต่ได้รับนิรโทษกรรมในเวลาต่อมาค่ะคุณนพรัตน์
ครับ
ไปต่อกันที่ประเด็นในอิสราเอลนะคะนายกรัฐมนตรีนัฟตาลีเบนเนตแห่งอิสราเอลก็ประกาศยุบสภาที่เป็นรัฐบาลผสมเพื่อที่จะเปิดทางให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่ในเร็ววันนี้นะคะโดยสำนักงานนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเปิดเผยในวันจันทร์ว่าทางนายกรัฐมนตรีเบนเนตและผู้นำรัฐบาลผสมแยลาพีนั้นตกลงที่จะยุบสภาในอีกไม่กี่วันข้างหน้าและลาพีจะทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีรักษาการจนกว่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่เสร็จสิ้นนะคะรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีเบนเนตมีพรรคร่วมรัฐบาลถึง8พรรคนะคะตั้งแต่พรรคฝ่ายขวาไปจนถึงพรรคแนวคิดเสรีนิยมและพรรคอาหรับมุสลิมนะคะทำหน้าที่ในสภาพที่ค่อนข้างจะเปราะบางมาตั้งแต่เข้ารับหน้าที่บริหารประเทศเมื่อ1ปีก่อน
อืม
โดยสัญญาณความแตกร้าวเริ่มขึ้นหลังจากสมาชิกพรรคหลายคนของพรรคนายกเบนเนตตัดสินใจลาออกไปค่ะคุณนพรัตน์โดยอ้างว่าผู้นำพรรครายนี้รอมชอมให้กับพรรคร่วมรัฐบาลมากเกินไปค่ะ
ครับ อืม ครับรายงานข่าวระบุด้วยครับว่าการเลือกตั้งใหม่นี้น่าจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ร่วงของปีนี้ และอาจจะเป็นโอกาสให้อดีตนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านอยู่ได้กลับคืนสู่อำนาจอีกครั้งครับในส่วนของรัฐบาลชุดปัจจุบันนายกเบนเนตทำการจัดตั้งโดยเชิญพรรคอื่นๆมาร่วมจนได้เป็นรัฐบาลผสม 8 พรรคเมื่อปีที่แล้วครับหลังจากการจัดการเลือกตั้งแบบที่ไม่สามารถสรุปผลได้ติดต่อกันถึง 4 ครั้งโดยการเลือกตั้งครั้งหน้านี้จะถือเป็นครั้งที่ 5 ของอิสราเอลในรอบ 3 ปีนะครับเบนนี่ กานส์รัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลทวีตข้อความออกมาในวันจันทร์ครับว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันจะเดินหน้าทำหน้าที่ต่อไปแม้แต่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายครับ ขณะที่ทุกท่านกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ มาติดตามประเด็นข่าวจากญี่ปุ่นกันบ้างนะครับศาลเขตของนครโอซาก้ามีคำพิพากษามาในวันจันทร์ครับว่าคำสั่งห้ามการแต่งงานของคนเพศเดียวกันของรัฐบาลกรุงโตเกียวนั้นไม่ได้ละเมิดรัฐธรรมนูญครับและปฏิเสธข้อเรียกร้องค่าชดเชยของคู่สมรสเพศเดียวกัน3คู่ที่ระบุว่าสิทธิในการเป็นคู่ชีวิตและความเสมอภาคของตนถูกล่วงละเมิดไปตามรายงานของ AP ครับ คำพิพากษาล่าสุดชุดนี้เป็นคำตัดสินที่ 2 เกี่ยวกับกรณีสิทธิการสมรสของคนเพศเดียวกันในญี่ปุ่นครับและแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาของศาลเขตนครซัปโปโรที่ออกมาเมื่อปีที่แล้วและชี้ว่าคำสั่งห้ามคนเพศเดียวกันสมรสนั้นละเมิดรัฐธรรมนูญครับนอกจากนั้นคำตัดสินของศาลเขตนครโอซาก้านี้ยังแสดงให้เห็นถึงการแตกแยกทางความคิดเกี่ยวกับเรื่องสิทธิของกลุ่มเพศทางเลือกหรือ LGBTQ+ ในญี่ปุ่นครับซึ่งเป็นสมาชิกประเทศเดียวในกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำ7ประเทศหรือ G7 ที่ยังไม่ยอมรับการแต่งงานของคนเพศเดียวกันครับโดยคำตัดสินล่าสุดนี้ยังรวมความถึงการปฏิเสธข้อเรียกร้องเงินชดเชยมูลค่า1ล้านเยนหรือราว 257,000 บาทเป็นค่าเสียหายจากการที่ถูกเลือกปฏิบัติที่โจทก์ทั้ง3คู่ประสบมาครับทั้งนี้โจทก์ทั้งหมดซึ่งประกอบด้วยคู่รักชาย2คู่และคู่รักหญิง1คู่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของคู่รักเพศเดียวกันจำนวน14คู่ที่ยื่นเรื่องฟ้องรัฐบาลใน5เมืองใหญ่ของญี่ปุ่นได้แก่ซัปโปโรโตเกียวนาโกย่าฟุกุโอกะและโอซาก้าตั้งแต่เมื่อปีค.ศ. 2019 ว่าตนถูกล่วงละเมิดสิทธิ์ในการใช้ชีวิตคู่และความเสมอภาคครับโดยทั้งหมดระบุว่าตนถูกเลือกปฏิบัติโดยผิดกฎหมายจากการถูกลิดรอนสิทธิประโยชน์ทางกฎหมายและเศรษฐกิจแบบเดียวกับที่คู่สมรสต่างเพศได้รับจากการแต่งงานครับ
ค่ะสำหรับญี่ปุ่นแล้วนะคะแรงสนับสนุนในประเด็นความหลากหลายทางเพศเนี่ยมีพัฒนาการอย่างช้าๆเลยนะคะแต่ในกรณีของการปกป้องคุ้มครองทางกฎหมายสำหรับกลุ่มเพศทางเลือก LGBTQ+ นั้นยังถือว่าอยู่ในระดับต่ำมาก และสมาชิกชุมชนนี้ก็ยังถูกเลือกปฏิบัติในโรงเรียนที่ทำงานหรือแม้แต่ที่บ้าน จนทำให้หลายคนต้องหลบซ่อนตัวตนนะคะ กลุ่มพิทักษ์สิทธิ์ทั้งหลายก็พยายามผลักดันให้มีการออกกฎหมายความเท่าเทียมมาตั้งแต่ก่อนการจัดการแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อนที่กรุงโตเกียวเป็นเจ้าภาพ เมื่อประชาคมโลกกำลังให้ความสนใจญี่ปุ่นเป็นพิเศษอยู่ แต่ว่าความพยายามดังกล่าวค่ะ ก็ถูกพรรคการเมืองรัฐบาลที่เป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมคว่ำไปในที่สุดนะคะ ส่วนคำพิพากษาในวันจันทร์นี้ค่ะศาลระบุว่าเสรีภาพในการสมรสตามรัฐธรรมนูญปีคริสตศักราช 1947 นั้นหมายถึงการเป็นคู่ชีวิตระหว่างชายและหญิงเท่านั้น ดังนั้นการสั่งห้ามการสมรสระหว่างคนเพศเดียวกัน จึงไม่ถือเป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญค่ะ แต่ศาลก็เรียกร้องให้รัฐสภาเร่งหาวิธีปกป้องคู่ชีวิตที่เป็นเพศเดียวกัน ซึ่งรวมถึงการทำให้การสมรสดังกล่าวเป็นเรื่องถูกกฎหมายด้วย ภายใต้กฎปัจจุบันนะคะ คู่สมรสเพศเดียวกันในญี่ปุ่น ไม่สามารถรับสืบทอดมรดกของอีกฝ่ายได้ และไม่มีสิทธิ์การเป็นผู้ปกครองของบุตรอีกฝ่าย อีกทั้งมีกรณีที่ถูกปฏิเสธการเช่าอพาร์ตเมนต์ร่วมกัน หรือไม่ให้เข้าเยี่ยมอีกฝ่ายในขณะที่เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล รวมถึงการใช้บริการต่างๆ ที่คู่สมรสทั่วไปมีสิทธิ์เลือกใช้ด้วยค่ะคุณนพรัตน์
ครับก็เป็นประเด็นที่คงต้องดูว่าจะมีการฟ้องร้องอย่างไรต่อไปนะครับมาดูประเด็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจการเมืองที่ศรีลังกากันบ้างครับคณะทำงานของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF เริ่มการเจรจาเรื่องเงินกู้กับประเทศศรีลังกาในวันจันทร์แล้วครับตามรายงานของรอยเตอร์ขณะเดียวกันคณะรัฐมนตรีศรีลังกาเปิดทางด้านกฎหมายที่อาจทอนอำนาจประธานาธิบดีเพื่อลดความไม่พอใจของประชาชนด้วยโดยในเวลานี้ศรีลังกากำลังเผชิญกับวิกฤตการเงินที่รุนแรงที่สุดในรอบ 70 ปีหลังการบริหารงานผิดพลาดทางเศรษฐกิจและประชาชนได้รับผลกระทบจากการระบาดของโคโรนาไวรัสครับนอกจากนี้การขาดสภาพคล่องด้านการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศยังทำให้ศรีลังกาซึ่งมีประชากร 22 ล้านคนเกิดปัญหาในการนำเข้าสินค้าจำเป็นโดยเฉพาะน้ำมันยารักษาโรคและอาหารครับ คณะรัฐมนตรีศรีลังกาอนุมัติในวันจันทร์ให้แก้รัฐธรรมนูญเพื่อเปิดทางต่อการลดทอนอำนาจประธานาธิบดีได้โดยหวังว่าจะช่วยบรรเทาความร้อนแรงของการประท้วงขับไล่ประธานาธิบดีโคตาบยาราชปักษาออกจากตำแหน่งคณะทำงานของ IMF ที่มีเจ้าหน้าที่ 9 คนเดินทางถึงกรุงโคลัมโบในวันจันทร์ครับและเริ่มการเจรจากับนายกรัฐมนตรีรานิลวิกรมสิงเหเรื่องการวางแผนเงินกู้รอบที่ 17 จาก IMF แล้วทั้งนี้ศรีลังการะงับการจ่ายเงินหนี้ต่างชาติมูลค่า 12,000 ล้านดอลลาร์ในเดือนเมษายนและขอเงินกู้ 3,000 ล้านดอลลาร์จาก IMF ครับทางเจ้าที่ IMF ที่เดินทางมาครั้งนี้ได้เห็นภาพการประท้วงในประเทศโดยผู้คนเดินขบวนปิดการทางเข้ากระทรวงการคลังของศรีลังกาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงความไม่พอใจต่อการขาดแคลนสินค้าภายในประเทศด้วยครับ และเนื่องจากวันนี้นะครับวันจันทร์ตามเวลาในสหรัฐเป็นวันหยุดชดเชยวันจูนทีนหรือวันประกาศอิสรภาพแห่งชาติซึ่งเป็นวันหยุดใหม่ของรัฐบาลกลางสหรัฐเพื่อรำลึกถึงการสิ้นสุดความเป็นทาสของชาวแอฟริกันอเมริกันจึงไม่มีรายงานการซื้อขายหลักทรัพย์จากตลาดหลักทรัพย์นะครับเราก็จะไปดูที่เรื่องของรายงานข่าว ช่วงคำในข่าววันนี้ที่ไปดูมุมมองของสื่อต่างประเทศที่นำเสนอภาพของสวนป่าเบญจกิติแลนด์มาร์ค ป่ากลางเมืองของกรุงเทพมหานครของเรานะครับที่เขาบอกว่าอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการขยายพื้นที่สีเขียวทั่วกรุงในอนาคตใช่ไหมครับคุณนิติการ
ค่ะ ซึ่งสื่อต่างประเทศก็ไม่พลาดที่จะนำเสนอเรื่องนี้นะคะ โดยพาดหัวข่าวของ AP ระบุว่า New Park in Central Bangkok gives Thais needed green space หมายความว่าสวนสาธารณะใหม่กลางกรุงเทพมอบพื้นที่สีเขียวที่คนไทยต้องการนะคะ ข่าวนี้เล่าถึงสวนป่าเบญจกิติสวนสาธารณะใหม่ใจกลางกรุงเทพมหานคร ซึ่งแวดล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่บ่อน้ำพืชและนกนานาพันธุ์เป็นแลนด์มาร์คป่ากลางกรุงที่ดึงดูดผู้คนมากถึง 12,000 คนให้มาเยี่ยมเยือนทุกสัปดาห์นะคะ เพื่อที่จะเดินลัดเลาะในสวนไปปั่นจักรยานหรือไปเก็บภาพประทับใจไปโพสต์ลงสื่อสังคมออนไลน์นะคะ คุณนพรัตน์โครงการสวนป่าเบญจกิติตั้งอยู่บนพื้นที่ของโรงงานยาสูบเดิมนะคะ แล้วก็อยู่ติดกับสวนเบญจกิติที่สร้างขึ้นในช่วง 3 ทศวรรษก่อน ก็เป็นป่ากลางเมืองที่ผสมผสานความทันสมัยและคลาสสิกเข้าด้วยกันนะคะ ตามรายงานของ AP มีการคงพันธุ์พืช 1,700 ต้นในพื้นที่เดิมเอาไว้ แล้วก็เสริมด้วยพันธุ์ไม้ใหม่อีก
อืม
7,000 ต้นเข้าไป ก็เป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันเป้าหมายในการสร้างพื้นที่สีเขียวและสร้างความน่าอยู่อาศัยให้กับกรุงเทพภายในปีพุทธศักราช 2573 นะคะ ด้วยการเพิ่มพื้นที่ให้ร่มเงา ความสงบเงียบให้กับเมืองแทนที่จะเป็นเมืองใหญ่ที่ร้อนอบอ้าวนะคะแต่ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านการผังเมืองนะคะ
อืม ครับ
ได้เปิดเผยกับ AP ว่าปัญหาของกรุงเทพไม่ใช่ขนาดพื้นที่สีเขียว แต่คือการกระจายพื้นที่สีเขียว
อืม
ในชุมชนอื่นๆ ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของรัฐค่ะในการจัดสรรพื้นที่เพิ่มเติมในเขตพื้นที่อื่นๆด้วยเช่นกันค่ะคุณนพรัตน์
ครับ
สำหรับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ แน่นอนพูดถึงพื้นที่สีเขียวเราต้องพูดอะไรเกี่ยวกับเขียวๆนะคะ
อืม ครับ
ก็เลยต้องเสนอคำว่า green จากพาดหัวข่าวนี้เลยนะคะ
อืม
เป็นคำคุณศัพท์ค่ะ แปลว่าที่มีสีเขียว ซึ่งสื่อถึงสิ่งแวดล้อมนะคะ
อืม
ขยายความกันต่อถึงคำว่า green ในบริบทของเรื่องสิ่งแวดล้อมกันต่อ
ครับ
ตัวอย่างเช่นคำว่า green energy ซึ่งหมายถึงพลังงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ
อืม
หรือคำว่า green party ซึ่งในทางการเมืองจะหมายถึงพรรคที่มีนโยบายหลักเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ไปดูการใช้คำว่า green ในบริบทนี้ในประโยคกันนะคะ ตัวอย่างเช่น This candidate from the Green Party has been overlooked until air pollution and high fuel prices became among top concerns of voters. หมายความว่าผู้สมัครจากพรรคกรีนซึ่งเป็นพรรคที่มีนโยบายเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นผู้สมัครนอกสายตา จนกระทั่งปัญหามลพิษทางอากาศและราคาพลังงานพุ่งสูง กลายเป็นประเด็นที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ความกังวลเป็นอันดับต้นๆนะคะ ทีนี้ไปดูการใช้คำว่า green ที่เป็นคำนามแปลตรงตัวก็คือสีเขียว
อืม
ในบทสนทนาระหว่างเจนนิเฟอร์กับฝ่ายบริการลูกค้ากันค่ะ ตัวอย่างเช่น
อื
The bikini came in the mail today. It's unfortunately not the red color I ordered. เจนนิเฟอร์บอกว่าชุดบิกินี่ที่ส่งมาทางไปรษณีย์วันนี้ แต่มันไม่ได้เป็นชุดสีแดงอย่างที่ฉันสั่งไปนะคะ
โอ้ครับ customer service หรือว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการลูกค้าก็จะตอบบอกว่า I am sorry for about the mistake, but we only have it in green. Do you still want to keep it? ต้องขออภัยในความผิดพลาดอย่างมากเลยครับ แต่ตอนนี้เรามีแต่ชุดสีเขียวเท่านั้น ไม่ทราบยังต้องการรับอยู่ไหมครับ
<laughs> อันนี้ก็เกิดความลังเลนะคะ นอกจากจะแปลว่าสีเขียวแล้วนะคะ คุณนพรัตน์คำว่า green ที่เป็นคำนามนั้นยังแปลว่า พื้นที่ที่มีหญ้าสีเขียวปกคลุม และยังหมายถึงพื้นที่ใกล้ธงของหลุมกอล์ฟด้วยนะคะ
อืม
ไปดูการใช้คำนี้ในบทสนทนาระหว่างมิเชลกับวอลลี่กันค่ะ ตัวอย่างเช่น
อืม
You're pretty good at reading the green, Wally. มิเชลบอกว่าคุณนี่อ่านเส้นทางพัตต์บนกรีนเก่งนะเนี่ยวอลลี่
วอลลี่ก็ต้องบอกว่า To me, the hardest part is getting the ball there. หมายความว่าสำหรับผมนะส่วนที่ยากที่สุดคือการตีลูกกอล์ฟไปที่นั่นต่างหาก
อ๋อ คือการเล็งเป้าไม่พอต้องตีไปให้ถึงด้วยนะคะ
อืม
นอกจากนี้คำว่า green ยังแปลว่าพืชผักใบเขียวได้ด้วยนะคะ ไปดูการใช้ในบทสนทนาระหว่างโจนาธานกับน้อยหน่ากันค่ะ ตัวอย่างเช่น
ครับ เจอทางก็ถามว่า You look like you have been going to the gym a lot. ก็มาชมนะครับว่าคุณดูเหมือนไปออกกำลังกายบ่อยนะออกกำลังกายบ่อยนะเนี่ย
ซึ่งน้อยหน่าก็ตอบว่า Not really. I just changed my dinner diets to mostly salad greens. น้อยหน่าบอกว่าไม่หรอกนะฉันเพิ่งปรับการกินมื้อเย็น เน้นเป็นสลัดผักใบเขียวนั่นเองน่ะเอาละค่ะมาส่งท้ายคำในข่าววันนี้นะคะ ด้วยคำคมจาก Ernest Hemingway นักเขียนชาวอเมริกันซึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า The game of golf would lose a great deal if croquet mallets and billiard cues were allowed on the putting green. หมายความว่าเกมการเล่นกอล์ฟนั้นจะหมดสนุกอย่างหนักหากเปิดทางให้ใช้ไม้ตีลูกโครเกตและไม้บิลเลียดในการพัตต์ลูกบนกรีนค่ะคุณนพรัตน์
อันนี้คงเป็นนักกีฬาจะเข้าใจนะครับผมไม่ค่อยนักกีฬาเท่าไหร่ก็เลยงงๆนะครับขอบคุณมากครับคุณนิติการ ก็พักกันสักครู่นะครับมาติดตามช่วงสุดท้ายกับรายงานเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอีกชิ้นครับ ครับเรายังทราบถึงการที่มีการรณรงค์ลดการใช้พลาสติกอย่างกว้างขวางในเวลานี้นะครับคุณนิติการและเราก็มีรายงานข่าวจากผู้สื่อข่าว
ค่ะ
VOA เกี่ยวกับ การที่ชายคนหนึ่งในแอฟริกานำ ขยะพลาสติกมาเปลี่ยนเป็นเฟอร์นิเจอร์ใช้งานได้ดีจริงมีรายละเอียดอย่างไรคุณคมสันศรีนาวิบุญชัยมีรายละเอียดนำเสนอส่งท้ายครับ
ครับแม้ว่าทั่วโลกจะมีความพยายามที่จะควบคุมปริมาณการใช้งานพลาสติก แต่องค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือว่า OECD คาดการณ์ว่าในพื้นที่ทางตอนใต้ของทะเลทรายซาฮาราในทวีปแอฟริกา จะมีการใช้พลาสติกเพิ่มขึ้นราว 6 เท่าภายในปี 2060 อย่างไรก็ดีมีชายคนหนึ่งในประเทศแอฟริกาใต้พยายามผลักดันให้มีการเปลี่ยนแปลงในด้านนี้ ด้วยการนำขยะพลาสติกมาใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตเฟอร์นิเจอร์กลางแจ้ง และอุปกรณ์ในสนามเด็กเล่น ซึ่งนอกจากจะสามารถช่วยลดปริมาณขยะดังกล่าวได้แล้ว ยังเป็นการช่วยสร้างงานให้กับคนในท้องถิ่นอีกด้วย ฮัสซัน ดิฟโฟฟา ชายวัย 34 ปีจากเมืองคัตเทิลฮอง สร้างธุรกิจแผ่นกระดาน ที่ภายนอกดูคล้ายแผ่นไม้ แต่ความเป็นจริงเป็นวัสดุที่มาจากพลาสติกรีไซเคิล โดยเริ่มมาจากการที่เขาตกงานในช่วงการระบาดใหญ่ของโควิด -19 และตัดสินใจนะครับสร้างงานให้กับตัวเอง และจ้างพนักงานอีก 2 คน มาช่วยทำงานที่มีส่วนปกป้องธรรมชาตินี้
It is safe to recycling so that we can save our environment because the animals, they won't die from those plastics and everything.
ดิโฟฟาบอกว่าการรีไซเคิลนั้นเป็นเรื่องที่ปลอดภัย เพื่อให้คนเรานั้นได้รักษาสิ่งแวดล้อม และสัตว์จะได้ไม่ต้องมาตายเพราะว่าพลาสติกและขยะอื่นๆ จากน้ำมือมนุษย์ และน้ำในเขื่อนก็จะไม่สกปรก โดยทั้งหมดนี้คือวิธีในการช่วยชุมชน รายงานข่าวระบุว่าประเทศแอฟริกาใต้ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศชั้นนำของโลกด้านการนำพลาสติกมาแปรรูปใช้ใหม่ โดยมีความสามารถในการรีไซเคิลพลาสติกได้ประมาณ 45% ของขยะประเภทนี้ที่คนในประเทศทิ้งออกมา ที่โรงงานรีไซเคิลพลาสติก Trafex Plastic Products ในเมืองโจฮันเนสเบิร์ก มีการนำพลาสติกที่คุณภาพไม่เข้าเกณฑ์มาตรฐานสำหรับนำไปใช้ซ้ำเป็นบรรจุภัณฑ์หรือว่านำไปแปรรูปเป็นวัสดุอื่น มาผลิตเป็นแผ่นไม้สังเคราะห์ที่มีความทนทานและใช้งานได้อย่างยาวนาน ซึ่งผู้สนับสนุนการรีไซเคิลกล่าวนะครับว่าวิธีนี้เป็นการยืดอายุการใช้งานพลาสติกในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี ชาลส์ มูลเลอร์ ซึ่งเป็นตัวแทนของโรงงาน Trafex Plastic Products อธิบายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างการใช้ชีวิตของคนเรากับปริมาณพลาสติกรอบตัวในปัจจุบัน
When you wake up in the morning, you will touch or interact with plastic more than 100 times before you get into the office. And that's from turning on the light switch to your toothpaste. The problem we have with plastic
มูลเลอร์กล่าวว่าตั้งแต่ตื่นนอนใน
is it's visible and it pollutes.
แต่ละวันนะครับคนเราต้อง
Not plastic pollutes, people pollute.
สัมผัสกับพลาสติกมากกว่า 100 ครั้งก่อนที่จะเดินทางถึงที่ทำงาน ซึ่งมีตั้งแต่การเปิดสวิตช์ไฟไปจนถึงการหยิบหลอดยาสีฟันขึ้นมาบีบและกิจกรรมอื่นๆ ขณะที่คนเรานะครับมักที่จะมองว่าพลาสติกคือตัวปัญหาของมลพิษ แต่จริงๆแล้วมนุษย์ต่างหากคือคนที่สร้างมลพิษ ที่ผ่านมาการให้ค่าตอบแทนเพื่อจูงใจให้คนหันมารีไซเคิลพลาสติกก่อให้เกิดอุตสาหกรรมอาชีพคนเก็บขยะขาย โดยคนกลุ่มนี้นะครับจะรวบรวมและก็คัดแยกขยะพลาสติกเพื่อแลกกับรายได้ แต่ด้วยการขาดระเบียบที่ชัดเจนทำให้คนกลุ่มดังกล่าวไม่สามารถเข้าไปเก็บขยะพลาสติกในพื้นที่อุตสาหกรรม หรือแม้แต่ย่านใกล้เคียงได้ ส่งผลให้ขยะพลาสติกนะครับจะต้องถูกฝังกลบหรือว่าปะปนในขยะทั่วไป ลูยันดา ฮาลัตวาโย ซึ่งมีอาชีพเก็บขยะขาย บอกกับสำนักข่าว VOA ว่าแอฟริกาใต้ยังขาดซึ่งระบบที่จะจัดการกับพลาสติกอย่างมีประสิทธิภาพ
Because South Africa is such a disposing country, there's plastic everywhere for us to collect. There's no proper structures that
ฮาลัต วาโยกล่าวว่าที่ประเทศแอฟริกาใต้มีการทิ้งขยะค่อนข้างมาก
fight against redirecting of plastic from going to the environment.
มีพลาสติกให้เขาเก็บทุกที่ แต่ก็ไม่มีแนวทางที่ชัดเจนว่าจะจัดการกับพลาสติกเหล่านี้อย่างไร เพื่อไม่ให้มันตกไปอยู่ในธรรมชาติ รายงานล่าสุดจาก OECD ระบุว่าทั่วโลกมีการใช้งานพลาสติกมากถึง 460 ล้านเมตริกตันต่อปี โดยครึ่งหนึ่งเป็นพลาสติกสำหรับบรรจุภัณฑ์ และมีการประเมินว่าจำนวนดังกล่าวจะเพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่าภายในปี 2060 และเฉพาะในพื้นที่ทางตอนใต้ของทะเลทรายซาฮาราในทวีปแอฟริกา จะมีการใช้พลาสติกเพิ่มขึ้นมากถึง 6 เท่า อย่างไรก็ตามการรีไซเคิลพลาสติกของทั่วโลกนั้นอยู่ในอัตราส่วนเพียง 9% ของปริมาณขยะพลาสติกทั้งหมด ดังนั้นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมมองว่าการลดปริมาณการใช้พลาสติก โดยเฉพาะบรรจุภัณฑ์ที่ไม่จำเป็น คือสิ่งที่จำเป็นอย่างมาก ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย VOA รายงาน
ขอบคุณครับคุณคมสันและทั้งหมดนี้คือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันผมนพรัชชัยเฉลิมมงคลและคุณนิธิกาญจน์ กำลังวรรณต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Voice of America, Washington.
สวัสดีค่ะ คุณนีธิกาญจน์ คุณนพรัตน์คะ
สวัสดีครับคุณธีรัตน์
สวัสดีค่ะ
การไม่ใช้สิ่งที่ไม่จำเป็น เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับคนที่จำเป็นอย่างเราใช่ไหมคะ
ฟังแล้วซ้อน3ครั้ง
จำเป็นที่จะต้องเข้าใจว่าอะไรจำเป็น
จำเป็นสำหรับทุกคน ไม่จำเป็นก็อย่าใช้สำหรับทุกคน
<laughs>
ใช่
ไปไทยอีกรอบหนึ่ง
<chuckles>
อะไรนะปฏิเสธซ้อนปฏิเสธแล้วงงๆฮะ
ใช่ใช่ค่ะ แต่พวกเรายังจำเป็นอยู่ใช่ไหมคะคุณนพรัตน์
ก็
ต้องจำเป็นนะ ต้องจำเป็นค่ะ <chuckles>
<laughs>
ลงแล้ว <laughs> งงจะเป็นแล้วกันฮะ
เริ่มงงตัวเองจำเป็นนะคะ เพราะว่ามันมีเพลงคนที่ไม่จำเป็นนะจะได้ร้องแต่
อ๋อเหรอ
ตอนนี้เรายังจำเป็นอยู่
ต้องบอกลิขสิทธิ์นะเพราะว่าคุณนีธิกาญจน์สอนไว้
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ เราต้องเตรียมตังค์เอาไว้เพราะว่ากลัวลิขสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ ใช่ต้องบอกว่าใช่ไหมคะคุณน้อยหน่ากับคุณอะไรนะคะกระต่ายน้อยเหรอคะหรือ
โจนาธานกับคุณน้อยหน่าค่ะ
โอ้
อ๋อ
ใช่ <laughs> ผมเพิ่งสังเกตว่าเอ๊ะชื่อมาไม่มาด้วยกันนี่นาโจนาธานกับน้อยนาอยู่ประเทศเดียวกันตอนไหน
ค่ะ
<laughs> ตอนอ่านลืมดู
มีตัวละครมากมายในคำในข่าวในตอนนี้นะคะ
นะฮะ
<chuckles>
ใช่ใช่เอาไว้ติดตามเป็นให้ลุ้นนะว่าวันนี้จะเป็นคู่ไหนมาคุยให้เราฟังนะคะ
ครับ
เอาละค่ะเวลาหมดแล้วขอบคุณข่าวดีๆจากคู่ที่น่ารักคุณนีธิกาญจน์ กำลังวรรณและคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ